ครับ สวัสดีครับ ผม ไอทีเกมเมอร์ นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ติดตั้ง mod ไอทีเกมเมอร์ นะฮะ mod แปลไทย ภาคสอง โอเค ตอนนี้คือผมมี สิ่งที่ผมเตรียมพร้อมคือไฟล์เกมที่ผมโหลดมาแล้วก็ มี mod ของผมเองนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ดูวิธีการติดตั้งนะฮะ ว่าติดตั้ง mod ยังไงนะฮะ ตอนนี้ผมแตกไฟล์ที่จาก ตัวตัวนี้ฮะ ผมเข้าไปข้างในแล้วทีเนี้ย พอไฟล์ที่แตกมามันเป็นอย่างนี้นะครับผม ทีเนี้ยเรา เราจะต้องทำการติดตั้ง patch ซึ่งตัว patch ของมันนะฮะ มันอยู่ใน ในโฟลเดอร์นี้ด้วย หรือว่าเราจะโหลดจากเว็บหลักก็ได้นะ อันนี้ผมติดตั้ง patch ของ SourceNext นะฮะ patch หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ ผมเข้าไปข้างในนะฮะ ผม Copy ตัวนี้มาเลย Copy bio สอง กับ patch bio สอง Copy มา ผม Copy มาเสร็จปั๊บ ผมมา เข้ามาเลย เข้ามาวางในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ไว้ หรือว่าเราจะไปเก็บไว้ตรงไหน เราก็เอาไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์นั้นนะครับ กด เพจฮะ เพจเสร็จก็กด patch bio นะ ต้อง คลิก คลิก เอ่อ คลิกขวาก่อน แล้วก็ไปเลือกที่แอดมินนะฮะ หรือจะดับเบิลคลิกไปเลยก็ได้นะฮะ โอเค กดปิดไปเลย หลังจากนั้นมันจะขึ้นโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ เราก็เข้าไปในโฟลเดอร์นี้ก็ ทำการ Copy สามตัวเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าจำเป็นหรือเปล่าแต่ Copy ไปก่อน Copy ออกมาแล้วก็เอามาเพจ แล้วก็ replace เข้าไป อ่า replace ทับของเก่าไป ทีนี้ ผมก็จะมาในส่วนของ อ่า ตัว ตัวนี้นะฮะ Classic Rebirth อ่า อันนี้เขาเตรียมมีมาให้พร้อมเลยนะ เรา Copy มา กดปั๊บ Copy มาแล้วก็ เอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์ที่ที่เราแตกไฟล์ไว้เช่นเช่นเดิม เช่นเคยนะฮะ อ่ะ แตกไฟล์ ปั๊บ มาใส่นี่นะฮะ ตอนนี้ก็หลังจาก patch ตัวนี้เสร็จก็ลบตัวนี้ออกไปก็ไม่จำเป็นละ นี่ก็ลบไป โอเค ทีนี้เรา เราจะพร้อมพร้อมใช้งานหรือยัง ตอนนี้เรา ดับเบิลคลิกเข้าไปปัญหา อ่า ตอนนี้มันขึ้นหน้าต่างมานะฮะ มันไม่มีการตั้งค่าอะไรเลย โล่งๆเลยนะฮะ โล่งๆ ก็คือว่าตอนนี้จะยังไม่สามารถเล่นได้นะครับ ต่อให้คุณเข้ามาหน้าต่างนี้ก็เล่นไม่ได้เลย เพราะว่าอย่าลืมว่าคุณต้องมีตัวนี้ด้วย ต้องมีตัวคีย์ของมันด้วย คีย์ของมันที่ ที่เตรียมไว้หรือหาในเน็ตก็ได้นะฮะ เรามาที่ Office นะครับ เข้ามาใน ซี ดี Key กดตัวเลขนี้เข้าไปปั๊บ อ่ะ กด ปิดอ่าเดี๋ยวนะ ครับ นี่ที่เปิดหน้าต่างนี้ไว้มา มาใส่คีย์ไว้ตรงนี้นะครับผมแล้ว ปล่อยไปโอเคกดเพจลงไปแล้วคลิกขวาแล้วก็เพจลงไป เพจเสร็จปั๊บทีนี้มันจะมี อ่าให้ติ๊กอะไรบ้างผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องติ๊กอะไรบ้างก็คือที่เท่าที่ผมเคยลองติ๊กก็คือติ๊กอยู่สองอันนี่แหละนะแล้วก็ติ๊กเสียงด้วยนะฮะ ติ๊กเสียงด้วยแล้วก็ enable movie นะฮะ ตัวนี้ก็กดโอเคเลยอันนี้ผมสอนคร่าวๆไม่ได้สอนเกี่ยวกับการ ติดตั้งจอยนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปหน้านะครับผม ตอนนี้ก็เกมก็เข้าได้นะครับเรียบร้อย เกมเข้าได้ในในตอนนี้ เราจะไม่สามารถควบคุมลูกศรบนล่างซ้ายขวาอยู่ตรงที่ ใต้พวก Home Insert Page Down นะฮะตรงนี้พวกนี้ไม่ได้นะฮะเราจะบังคับลูกศรได้ก็ตรงที่ ที่สองแปดสี่หกนะฮะแต่ตอนนี้ยังควบคุมไม่ได้เดี๋ยวผม ต้องอันนี้ก่อนตอนนี้ยังควบคุมอะไรไม่ได้ ลืมบอกไปเดี๋ยวนะ ตอนนี้ยังยังแก้ไขอะไรไม่ได้เดี๋ยว ผมเข้าไปในนี้ก่อนเดี๋ยวเอาให้ทุกคนดูก่อนว่า ทำไมถึงเล่นไม่ได้เอาเข้ามาในนี้ เข้ามาในส่วนที่ผมแตกไฟล์เสร็จที่จะพร้อมเล่นแต่เล่นไม่ได้อ่ะเพราะทุกคนเจอปัญหานี้แหละ ที่ทุกคนอยากให้สอนวิธีการติดตั้งตอนเนี้ย ปัญหาคือ key dev เนี่ยมันมีศูนย์หมดเลยเห็นไหม ไอ้พวกศูนย์พวกนี้คือมันจะเป็น ใส่ตัวเลข อ่าคีย์บอร์ด นะฮะเราต้องไปค้นหาที่นี่ใน Google พิมพ์เข้าไปว่า key dev นะฮะพอขึ้นมาพิมพ์เข้า key dev ก็ resident evil สองนะกด enter เข้าไปทีเนี้ย เราก็เลื่อนลงมาหาคำว่า keyboard control not working นะฮะ the apple of Eden นะฮะกดเข้าไปทีเนี้ย พอกดเข้าไปเสร็จปั๊บ เราโหลดสักครู่แล้วก็ทีเนี้ยให้เรามา copy key ตัวนี้เข้าไปนะฮะ copy ทั้งหมดนี้เลยนี่ copy แล้วกดคัดลอก แล้วเอาตัวนี้ลบออกไปกดครอบครอบไปทั้งหมดนี้เลย เราจะยังใช้งานไม่ได้ เราต้อง กด Ctrl V นะ แล้วกดปิดหน้าต่างไป มันถามแล้วเราก็กด Save ทีนี้เราเราลองเข้าเกมดู อ่าไม่ไม่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายอันนี้แค่หกร้อยสี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบอะไรเนี่ยนะกดโอเค อ่ะอันนี้คือ ยังไม่เข้าหน้าต่างเต็มๆให้ให้ลองดูทีนี้ วิธีการบังคับจอยหลังจากที่เสร็จแล้วบนล่างซ้ายขวาตรงลูกศรใช้ได้แล้วก็ สองสี่แปดหกอีกข้างๆนี้ก็ใช้ได้นะแล้วก็ส่วนของเรื่องจะไปตั้งค่าจอยก็เลื่อนมาที่ Option เรา Enter เข้าไปแล้วก็ Enter ตรง Key Config อีกครั้ง ตรงนี้เราก็จะ เลือกบน ล่างซ้ายขวาที่ลูกศรแล้วก็ สามารถบังคับแล้วก็เปลี่ยนตาม ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผม อันนี้ผมจะเอาแบบเป็น default ไปก่อนเลย ตัวนี้อ่าโอเค จะลองลองดูก่อนนะว่าเข้าแล้วเป็นไงบ้างกด enter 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 ไปเรื่อยๆนะครับ enter ไปเรื่อยๆก็ทีนี้รอขึ้น ขึ้นหน้าหน้าหน้าตามาก่อน โอเคลองบังคับดูบนล่างซ้ายขวาที่ลูกศร อ่าได้ปกติแล้วครับทีนี้เราก็ กดอ่าอะไรวะอะไรนะ อ๋อกด M กด M ผมไม่ถนัดคีย์บอร์ดเลยไม่ได้ไม่ค่อยได้ลอง อันนี้เป็นแบบ original เลยนะครับ เป็นแบบ original เลย กด Enter เข้าไป อ่ะ กดล่างซ้ายขวากดกด M นี่วิ่งแล้วทีเนี้ยถ้ากดกด I จะเป็นแผนที่นะฮะ กด I เป็นแผนที่ แล้วถ้ากดกด O เนี่ยจะเป็นการเล็งแล้วก็ Enter ก็เป็นการยิงนะฮะนี่ฮะ ถ้าอยากยิงล่างก็กดลูกศรลงล่างแล้วก็ยิงตามปกตินะฮะ อ่ายิง กระสุนกระเด็นเข้าจอเลย แหมสุดยอดจริงๆทำมาได้ไงวะเนี่ยแล้วทีนี้เข้าเข้าอ่า status กด กดปุ่ม K อ่ากดปุ่ม J นี่จะเป็นการติดตั้งนะฮะ อันนี้คือคร่าวๆนะฮะว่าทำยังไงแล้วเวลากดยกเลิกออกจากหน้าต่างก็กดปุ่ม K อีกครั้งนะฮะนะฮะ
Freeze!
อันนี้ก็คือ
Who are you?
ตั้งเดิมเลย ทีนี้ผม
What are you doing here?
ออกจากตรงนี้ไป ละ
Hold your fire! I'm a human!
เดี๋ยวมันคลิปจะยาวไป กด เอฟ เก้า นะอีกครั้งนึงนะฮะกดประมาณสองครั้ง พอขึ้นข้อความเสร็จก็กดอีกครั้งนึงขึ้นหน้าต่างนี้ก็กดอีกครั้งก็จะเป็นออกอีกสองครั้งการออกนะฮะทีนี้ ผมจะเอา mod ของผมใส่เข้าไปนะครับ โอเคผมเอา mod ของผมใส่เข้าไป mod อ่า ไอทีเกมเมอร์ หนึ่งจุดห้า นะฮะ โอเค Copy เข้ามาอ่าพอหลังจากที่เราแตกไฟล์เสร็จแล้วเราเข้ามาในโฟลเดอร์นี้ฮะเข้ามาแล้วก็คัดลอกทั้งหมดไปนะฮะ คัดลอกไป แล้วก็เอาไปเพจในในโฟลเดอร์ที่แตกไฟล์ไว้แล้วก็กด คลิกขวาและคลิกซ้ายที่เพจนะฮะแล้วก็ รอให้มันทับไฟล์จนเสร็จนะครับ แต่เรื่องเรื่องจอยเนี่ยเดี๋ยวผมสอนละเอียดใน part หน้าแล้วกัน นี่รอรอให้ทับไฟล์เสร็จก่อน มันขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มานะฮะ เราเมาส์ไปชี้ไว้ที่นี่ แล้วกดทับไฟล์มันไปเลย ใช้เวลาก็สักพักนะฮะ ไม่นานมาก โอเค พอทับไฟล์เสร็จแล้วลองเข้าเกมดูครับ เรียบร้อยครับผม แค่นี้ก็สามารถใช้ mod ที่ผมทำได้แล้วนะครับ ก็หวังว่าคงจะเพลิดเพลินกับการเล่นนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูสักหน่อย
Resident Evil.
เข้าก็เป็นเหมือนเดิมครับ เพราะมันเป็น mod ดั้งเดิมที่ผมใส่เอาไว้ เพราะว่าในส่วนของเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า ผมไม่ได้ใส่ในนี้ไว้นะฮะ ดั้งเดิมเลย เพราะผมยังทำยังดูเรื่องรายละเอียดไม่เสร็จ ผมว่าน่าจะใช้ได้แหละ เพราะว่าเอาโมเดลมา แต่เรื่องของศัตรูอะไรความเบิดอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องดูที กลัวจะไปก๊อปมาพลาด ภาพ เอช ดี ก็ภาพก็ดีขึ้นแหละเนาะผมว่าแหละกด เอ็ม วิ่งนะฮะอย่าลืม จะมีปรับเปลี่ยนเรื่อยๆแหละ เพราะผมก็ยังไม่มีเวลาไง จะหาวิธีปรับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
Freeze!
เท่าที่จะทำได้
Who are you?
ถ้า
What are you doing here?
<laughs> แรงยังไหว
Hold your fire! I'm a human!
อันนี้แบบดั้งเดิมนะครับ ดั้งเดิมเลย โอเค คงไม่มีอะไรละ ก็หวังว่าจะเพลิดเพลินกับการเล่นเกมนี้นะครับ <coughs> โอเค งั้น ปิดไป ผีไม่ใช่ผี ทีนี้ผมจะมาเข้าในส่วนนี้กัน ไอ้ไหนวะ อ่ะ ไอตัวที่เราแตกไฟล์เนี่ย ผม ก็คืออย่างที่บอกก็คือ Resident Evil สอง พี ซี Classic Rebirth นะฮะ ต้องไปหาโหลดเอานะฮะ ว่ามันมีจากไหน แล้วก็อันนี้ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับพวกที่ว่าผมปรับเปลี่ยนอะไรไป ผมก็จะใส่ไว้ในนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมีข้อความอ่าเดี๋ยวนะ ไม่ได้ใส่ในนี้ไว้ โอเค ตัวนี้ก็มีมีรายละเอียดนิดหน่อย เดี๋ยวผมไปสอนใน part หน้าดีกว่า เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไป โอเค เดี๋ยวผมเปิดที่ Google กันนะ พิมพ์คำว่า ไอ ที เกมเมอร์ ใช่ไหม พิมพ์เข้าไปแล้วจะไปหาโหลด mod ลืมบอกไป กดค้นค้นหาใน Google นะฮะ บางคนเขาอาจจะไม่มี Facebook เข้าไปใน YouTube แล้วก็เข้าไปในส่วนของอ่าผมทิ้งลิงก์เอาไว้ในในเนี้ย Resident Evil หนึ่ง mod ภาษาไทยนะเจียวกับปืน Infinity ผมทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ลิงก์เพจของกลุ่มไว้นะฮะกดเข้าไป พอกดเข้าไปทีเนี้ยมันอันนี้เป็นของภาคหนึ่งนะฮะเราเราเลื่อนมา เราเลื่อนมาข้างล่างเลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยแล้วทีเนี้ยจะเจอคำว่า mod เอช ดี เอกสารภาษาไทยโดย ไอ ทีเกมเมอร์ ก็ให้เรากดที่นี่เลยนะฮะกดแล้วก็กดโหลดไปเลยนะฮะมีตั้ง หนึ่งจุดหกสาม กิกะไบต์นะกดดาวน์โหลดแค่นี้เองฮะง่ายๆ โอเคนะฮะก็ส่วนของตัวนะส่วนของ YouTube ที่ผมทำก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนเปลี่ยนไออันนี้นะผมเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อเป็น ไอ ทีเกมเมอร์
ソースネクスト。
เพราะจะได้หาง่ายหน่อยนะฮะผมเปลี่ยนเป็น ไอ ทีเกมเมอร์ แทน screen play จะได้หาค้นหาง่าย
ソースネクスト。
อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะครับใน YouTube ก็ทั้งสองช่องทางนะครับ ก็ทั้ง Facebook และ YouTube ก็ถ้าเกิดยอดติดตาม หนึ่งพัน ขึ้นไป ผมก็จะสามารถสร้างรายได้ได้ด้วย โอเคนะ อย่าลืมกด <laughs> กดกระดิ่ง กดติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับจอยนะโอเควันนี้โอเคนี่แหละเหนื่อยละ พักผ่อนก่อน บ๊ายบายครับ